เฮ้ย ไอ้ปื๊ด งานที่สั่งให้ทำอ่ะไปถึงไหนแล้ว
งานอะไรครับเสี่ย
เอ๊ะ ไอ้นี่ ก็ที่ให้ไปใส่ร้ายป้ายสีคู่แข่งไง
ไม่เห็นต้องทำอะไรยุ่งยากงั้นเลยนี่เสี่ย
เฮ้ย เอ็งอย่าทะเลอะทะล่าเดี๋ยวเรื่องมันจะโยงมาถึงพวกเรา
ทำเป็นใจร้อนไปได้เสี่ย นี่ไงเรียบร้อยแล้วครับ เชิญเสี่ยทัศนาได้เลยครับ
เฮ้ย <laughs> ใช้ได้ดีกว่า จัดการเลย
ถ้าเป็นอย่างนี้ ไอ้พวกนั้น ไม่รอดแน่เว้ย
เสีย หยุดการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งสักที ทางตำรวจรวบรวมหลักฐานไว้หมดแล้ว
พบเห็นการกระทำผิดการเลือกตั้ง แจ้งสายด่วน 1444 ในนามของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พวกเราพร้อมที่จะดูแลให้การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อนาคตของประเทศอยู่ในมือท่าน 24 มีนานี้มาใช้สิทธิ์กันนะครับ